เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่รถไฟค่ะ รถไฟเล็กๆค่ะค่ะ วิ่งราวสวนวิ่งราว park นี้นะคะ เข้ามาทางนี้แล้วค่ะ เราหลบดีกว่านะคะ โอเค มาค่ะเพื่อนๆ เรามาเดินต่อ แล้วเราจะไปดูน้องเป็ด น้องหงส์แล้วก็นกน้ำกันค่ะ แล้วก็นกนางนวลนะคะ อยู่ด้านล่างนี่เลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ตามเดินตามเจ๊ไก่มานะคะ You say that before they got boat ใช่ไหม For people like a sail boat. Yes.
You could maybe about uh, fifty years ago.
อ๋อ แฟนบอกว่า ห้าสิบปีที่แล้วมี มี sail boat มีเรือพายนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรือพายนะคะ
Small, small rowing boat.
Yeah. ได้ยินเสียงไหมคะ เริ่มได้ยินเสียงแล้วค่ะ
That, that, that in the boathouse.
อ๋อ
That's where the people go.
Yeah.
You did really well, Eloise. Well done.
ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงเขาไหมคะ เต็มเลยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย นี่เขาว่ายมาหาด้วย เหมือนกับเราจะ เขาคิดว่าเรามีอาหารให้เขาค่ะ แต่เราไม่มีนะคะ
You know you cannot kill swan.
อ๋อ ที่อังกฤษนะคะ เอ่อ หงส์นี่ค่ะ เป็นสัตว์สงวนนะคะ ห้ามฆ่าเลยค่ะ เป็นสัตว์สงวน เป็นสัตว์อนุรักษ์นะคะ ห้ามฆ่า ถ้าใครฆ่าก็มีความผิดกันใหญ่หลวงเลยค่ะ What happened if they kill
Right?
What happened if they kill uh, swan?
Well, if somebody see you kill it, then you're in deep trouble.
อ๋อ ถ้าเกิดว่าฆ่า ถ้าฆ่าหงถ้าฆ่าหงส์นะคะ ถ้าเขาเจอปัญหาใหญ่เลยค่ะ เพราะเป็นสัตว์สงวนนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ อุ้ย มาดูตัวนี้สิเขาทำอะไร เขาหาอะไร <laughs> Look at the bottom up เหรอ <laughs> อู้เห็นอีกแล้วค่ะ ก้มหาอาหารอีกแล้วค่ะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ นู่นค่ะ กว้างใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีจิปาถะเลยค่ะ นางนวล มีนก น้ำ แล้วก็มีเป็ด แล้วก็มีห่าน แล้วก็มี เขาเรียกที่นี่เขาเรียกกีสหาอาหารนัวเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม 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 สองตัวเลยเนี่ยนะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ย หาอาหารกันนัวเลย อ้าว สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราเดินเขาก็จะว่ายตามค่ะ เอาค่ะ เราหยุด เขาก็หยุดมอง เดินต่อค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ ใหญ่และกว้างมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงคนเยอะมากค่ะตรงนี้ค่ะ เพราะว่าจะมีน้องเป็ดน้องห่านอะไรให้เด็กๆเขาได้ชื่นชมกันค่ะ ด้านนู้นที่เป็นเห็นหลังคาไหมคะ ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ